สวัสดีครับผมสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่เคารพรักทุกๆท่านนะครับ ช่วงเช้าๆอย่างนี้ก็มาพบกับพ่อพราหมณ์นะครับในช่วงแกะกล่องวัตถุมงคลนะครับซึ่ง พ่อพราหมณ์พร้อมครอบครัวช่อง YouTube พ่อพราหมณ์นะครับได้ร่วมไม้ร่วมมือร่วมแรงร่วมจิตร่วมใจกันเพื่อที่จะหาปัจจัย มาสมทบทุนบูรณะโบสถ์ทองคำนะฮะวัดท่าซุง ซึ่งจะเป็นนำไปถวายแก่พระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าวาดพ่อแม่ครูบาอาจารย์ คณะสงฆ์วัดท่าซุงในช่วงงานกฐินประจำปี 2565 นะครับ ซึ่งกฐินประจำปีนี้ก็ตรงกับวันที่ 15 และ 16 เดือนตุลาคมปีพ.ศ. 2565 นะครับ พ่อพราหมณ์เองก็เลยได้นิมนต์อัญเชิญอาราธนาพระเครื่องนะฮะของพ่อแม่คุณครูบาอาจารย์ นะฮะของวัดท่าซุงและวัดท่าขนุนเป็นหลักๆนะฮะส่วนวัดอื่นๆก็อาจจะมีส่วนเล็กน้อยที่เป็นกรณีพิเศษพิเศษพิเศษนะฮะอย่างนี้นะฮะ แต่ว่าพระเครื่องทุกรุ่นก็คือเป็นพระเครื่องที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์นะพ่อแม่ครูบาอาจารย์พ่อเจ้าพระคุณหลวงพ่อพระราชพรหมยาน วัดท่าซุงครับพระเดชพระคุณหลวงพ่ออนันต์พัทยาโนพ่อแม่ครูบาอาจารย์วัดท่าซุงเป็นผู้พุทธาภิเษกแล้วก็พระเดชพระคุณหลวงพ่อเล็กเป็นผู้พุทธาภิเษกนะเป็นหลักๆนะที่พระพราหมณ์ได้นิมนต์อัญเชิญอาราธนามานะครับผม เพื่อที่จะหาทุนนะฮะไป สมทบทุนนะฮะในการบูรณะโบสถ์ทองคำนะฮะที่วัดท่าซุงนั่นเองนะฮะดังนั้นพี่ๆน้องๆเพื่อนๆท่านใดที่ ยังไม่มีพระเครื่องนะฮะเป็นพระที่ดีที่สุดที่เลิศที่สุดที่ประเสริฐที่สุดแล้วก็อานุภาพสูงสุดนะฮะ มาเพื่อเป็นขวัญกำลังใจในการดำรงทรงชีวิตเกี่ยวกับยุคนี้สมัยนี้นะฮะยุคนี้สมัยนี้เราก็รู้ๆกันอยู่คือกาลียุคนะฮะแล้วก็มีเหตุเพศภัยเกิดขึ้นในโลกนี้เยอะแยะมากมายนะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของภัยจากโรคระบาดไม่ว่าจะเป็นเรื่องของภัยสงครามไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ภัยจากข้าวยากหมากแพงนะฮะ ต่างๆนานานะฮะการขาดแคลน อาหารทำมาหากินยากทำมาหากินลำบากต่างๆนานาเหล่านี้นะฮะซึ่งบางท่านก็อาจจะนึกว่าเอ๊ะแล้วจะทำยังไงกับชีวิตดีก็ต้องมีองค์ประกอบก็คือมีบารมีของพระท่านมาช่วยนะฮะบารมีของพระบารมีของพรหมเทพเทวดานางฟ้าท่านมาช่วยนะฮะซึ่งพระเครื่องทุกรุ่น ของพ่อเจ้าพระคุณหลวงพ่อพระราชพรหมยานและพ่อแม่ครูบาอาจารย์พระเดชพระคุณหลวงพ่อเล็กวัดท่าขนุนเนี่ย ท่านจะนิมนต์อัญเชิญอาราธนาสมเด็จพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะฮะสมเด็จพ่อเป็นประธานมาพุทธาภิเษกให้ นะฮะทั้งนั้นนะครับผมดังนั้นเป็นพระเครื่องที่ดีเลิศประเสริฐศรีอย่างแน่นอนนะฮะถ้าเกิดว่าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆท่านใดที่ยังไม่มีในครอบครองนะฮะก็สามารถที่จะแอดไลน์มาสอบถามพ่อพราหมณ์ได้นะครับผมภาษาอังกฤษตัวเขียนเล็กนะฮะ MEAD เมธ8847นะครับผม พระเครื่องที่นำมาให้ชมในวันนี้เป็นสุดยอดพระเครื่องที่พ่อพราหมณ์ได้ คือมีความศรัทธาอย่างแรงกล้าเกี่ยวกับพระเครื่องรุ่นนี้นะ <laughs> นั่นก็คือ สมเด็จพญาเต่ามังกร เปิดโลกนะฮะ สมเด็จพญาเต่ามังกรเงินล้านรุ่นเปิดโลกพลิกชีวิตนะฮะของพระเดชพระคุณหลวงพ่อเล็กพระครูดร.วิลาศกาญจนธรรมนะฮะซึ่งเป็นงาน พุทธาภิเษกในงานเข้ากรรมฐานนะฮะ ประจำปีนะของวัดท่าขนุนเมื่อปี 2563นะฮะนั่นคือพุทธาภิเษกเมื่อวันที่ 29 30 31 เดือนกรกฎาคมปี 2563นะฮะเป็นกรรมฐานพิเศษนะฮะเป็นคำสั่งขององค์สมเด็จพ่อนะฮะให้มาทำพระเครื่องรุ่นนี้เพื่อความคล่องตัวนะของประชาชนทั้งหลายแล้วก็เพื่อความป้องกันภัยนะฮะไม่ว่าจะเป็นป้องกันภัยจากโรคระบาดป้องกันภัยจากเรื่องของภัยสงครามนะฮะแล้วก็ช่วยในเรื่องของความ คล่องตัว ในการดำรงทรงชีวิตนะฮะพระเครื่องรุ่นนี้นะฮะนี่นะฮะเป็นพระเครื่องที่ ออกที่วัดท่าขนุนนะฮะอันมีพระเดชพระคุณหลวงพ่อเล็กพระครูดร.วิลาการจนธรรมนะฮะเป็นผู้พุทธาภิเษกนะฮะในวันที่ 29 30 31 ในวันนี้นั้นนี่พระเดชพระคุณหลวงพ่อได้บอกว่าพระเครื่องรุ่นนี้เนี่ยองค์สมเด็จพ่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาพุทธาภิเษกให้เป็นกรณีพิเศษนะฮะ แล้วท่านก็เฉพาะเจาะจงมาสมเด็จพ่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาพุทธาภิเษกให้ทั้งหมด 28 พระองค์ด้วยกันนะฮะซึ่งมีองค์สมเด็จพระพุทธทีปังกรเป็นประธานนะฮะแล้วก็องค์สมเด็จพระพุทธกัสสปเป็นที่สุดนะฮะ ที่เป็นดังนี้ก็เนื่องจากว่าพระรุ่นนี้เนี่ยเป็นพญาเต่ามังกรเปิดโลก พญาเต่ามังกรเงินล้านรุ่นเปิดโลกพลิกชีวิตเนี่ยเป็นพระที่จะช่วยในเรื่องของมหาลาภนะฮะก็คือลาภความคล่องตัวในการทำมาหากินป้องกันภัยพยันอันตรายโรคระบาดนิวเคลียร์รังสีนิวเคลียร์ ก็เรื่องของการทำมาหากินนะฮะภัยจากมนุษย์และอมนุษย์ทั้งหลายนะฮะแต่ ที่ลาภเป็นกรณีพิเศษก็คือในเรื่องของการทำมาหากินนะฮะอันมีองค์สมเด็จพ่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้า 28 พระองค์มาพุทธาภิเษกให้ นะอันมีองค์สมเด็จพระพุทธทีปังกรและพระพุทธกัสสปนะฮะเป็นเลิศที่สุดในเรื่องของด้านมหาลาภนะเลิศท่านทำทานบารมีมามากไงฮะ ทำทานบารมีมามากแล้ว การที่จะให้ลาภของสมเด็จพระพุทธทีปังกรและพระพุทธกัสสปเนี่ย เป็นลาภที่ต่างกันนะฮะนั่นคือสมเด็จพระพุทธทีปังกรนี่พระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านบอกว่าท่านจะให้ลาภเป็นแบบก้อนใหญ่ๆนะฮะให้ลาภแบบก้อนใหญ่ๆมาเป็นพักเป็นพักมาเป็นจังหวะนะฮะส่วนสมเด็จพระพุทธกัสสปนี่ลาภแบบสม่ำเสมอฮะ ยังไงก็มีท่านอยู่นะฮะมีท่านอยู่ฮะมีท่านสักการะบูชาคล้องคออยู่ไม่มีวันอดนะฮะ ไม่มีวันอดนะฮะแล้วก็ อานุภาพนี้มากมายมหาศาลสูงสุดนะฮะนั่นก็คือเหรียญ พญาเต่ามังกรเงินล้านรุ่นเปิดโลกพลิกชีวิต นะของพระเดชพระคุณหลวงพ่อเล็กพระครูดร.วิลาการจนธรรมวัดท่าขนุนนะฮะราคาเบาๆฮะราคาไม่แรงฮะราคาเบาๆนะครับผมจับต้องได้แบบสบายๆท่านใดสนใจก็ร่วมบุญร่วมกุศลกับทางวัดด้วยแล้วก็ร่วมบูรณะโบสถ์ทองคำวัดท่าซุงด้วยแล้วก็ร่วมบุญทุกอย่างกับครอบครัวช่อง YouTube พ่อพราหมณ์ที่ทำกันทุกๆวันด้วยนะฮะในวันละหลายๆกองบุญ ก็แอดไลน์สอบถามได้ครับ เมธ8847นะฮะภาษาอังกฤษตัวเขียนเล็กนะฮะ MEAD 8847นะครับผมสวัสดีครับ